สวัสดีเจ้า วันนี้ยายบัวกับ ปาไปพอสมุนไพรนะเจ้า เป็นมีสรรพคุณแก้รักษาโรคอย่างที่เราเป็นอยู่ได้ก็เขาจะส่วนไหนของเพิ่นมาใช้ส่วนหักส่วนใบส่วนไหนเนาะเจ้าเนาะที่มารักษามาใช้บำบัดอาการของเราที่เขาเป็นอยู่ แล้วหน้าตาสมุนไพรชนิดเนี้ยเป็นจะได เอาไปพอสมุนไพรชนิดนี้กันเลยเจ้า ยายบัวก็จะปามาพอสรรพคุณของว่านกาบหอยนะเจ้า ว่าเป็นมีสรรพคุณแก้อาการรักษาโรคอย่างได้พ้องนะเจ้าเนาะ ถ้าใครที่เป็นอยู่สามารถจะเอาว่านกาบหอยเนี่ยมาใช้มาแก้รักษาบำบัดอาการอย่างได้พ้อง ว่านกาบหอยแต่ละตีแต่ละทินนี่ก็ห้องบ่เหมือนกันนะเจ้าเนาะฝั่งก็ห้อง ไอ้กาบหอยแข็งว่านหอยแข็งเจ้าแต่ตังบ้านยายบัวนี่ก็ห้องว่านกาบหอย ว่านกาบหอยนี่ก็จัดเป็นพันไม้ล้มลุกมีอายุหลายปีเจ้า มักขึ้นในเป็นก่อนะเจ้าบ่มีกันแตกกิ่งก้านลำต้นอวบใหญ่ขยายพันธุ์ด้วยไหลหรือยอดหรือการปักช้ำนะเจ้าก็จะเอี้ยเนาะเจ้าเนาะ ยายบัวเอามาปลูกนี่ก็ยายบัวก็ใจ ยอดใจกิ่งเปิ้นมาปักช้ำนะเจ้าติดง่ายเป็นง่ายเจ้าแต่เปิ้นก็ชอบที่ชื้นน้อยนะเจ้า เอามาพอสรรพคุณของว่านกับหอยนะเจ้าเนาะว่ามาใจแก้รักษาอาการอย่างได้พ่อง ใบและดอกนี่ก็มีรสจืดชุ่มเป็นยาเย็นนะเจ้าออกฤทธิ์ต่อตับแล้วก็ปอดใบนี่ก็ใจเป็นยาทำให้เลือดเย็นเจ้าแก้อาการฮ้อนในเนาะเจ้าเนาะ แก้อาการกระหายน้ำโดยใช้ใบสดสามใบนะเจ้านำมาต้มผสมกับ น้ำตาลกรวดเล็กน้อยกินเป็นยานะเจ้า นี่ก็ใจแก้เลือดกำเดาไหลนี่ก็ใจดอกว่านกับหอยสิบกรัมหรือประมาณยี่สิบถึงสามสิบดอกนะเจ้า นำมาต้มกิน ไอ้นี่เจ้า ต้มกับน้ำกินเนาะเจ้าเนาะ หากมีไข้ต่อฮ้อนนี่ก็ให้ใจใบแก่ประมาณสิบถึงสิบห้าใบนะเจ้านำมาต้มกับน้ำจนเดือดแล้วก็ตักใบออกเติมน้ำตาลกรวด ลงไปนะเจ้าเนาะแล้วก็ ใจกินเป็นประจำเจ้าเป็นยาแก้ไข้นะเจ้า ตำรายาไทยนี่ใจใบสด เป็นยาแก้เจ็บคอแก้ไอเจ้าให้ใจใบสดประมาณสามใบนะเจ้า นำมาต้มผสมกับน้ำตาลกรวดเล็กน้อยกินเป็นยาเจ้า ตำรายาแก้ไอฮ้อนในในปอดนะเจ้าแก้อาการไอเป็นเลือด ใจใบว่านกับหอยสิบกรัมนะเจ้าเนาะนำมาต้มกับฟักนะเจ้าใส่น้ำตาลกรวดเล็กน้อยใจกินเจ้า ก็ใจแก้หวัดแก้ไอ แก้ไอเนื่องจากหวัด เมื่อใจดอกประมาณยี่สิบถึงสามสิบดอกนำมาต้มกับน้ำกินนะเจ้า ช่วยแก้ไอ้นี่เจ้าเสมหะมีเลือดเมื่อใจดอก ว่านกับหอยยี่สิบถึงสามสิบดอกนะเจ้า นำมาต้มกับน้ำกินนะเจ้าเนาะ ดอกมีรสชุ่มเย็นเจ้า ใจต้มกับเนื้อหมูนะเจ้ากินเป็นยาช่วยขับเสมหะแก้ไอแห้งแก้อาเจียนเป็นเลือดนะเจ้าเนาะ เมื่อใจใบสดสามใบนำมาต้มผสมกับน้ำตาลกรวดเล็กน้อยกินเป็นยาเจ้า ใบละหากในหักใจในปริมาณดีนักนะเจ้า ก็จะเป็นยาทำให้อาเจียนได้นะเจ้า ช่วยแก้บิด ถ่ายเป็นเลือดตำรายาแก้บิดนี่ระบุให้ใช้ยาสดร้อยยี่สิบกรัมเข้าใจว่าก็คือส่วนดอกของเพิ่นนะเจ้า แล้วก็น้ำตาลสามสิบกรัมนำมาต้ม กับน้ำกินตอนอุ่นนะเจ้า โดยกินทั่วไปนี่ก็กินหนึ่งชุดนี่ก็จะเห็นผลแล้วเจ้า ก็ถ้ากินติดต่อกันไปอีกสักสามสี่ชุดนี่ก็จะหายขาดนะเจ้าบ่มีผลข้างเคียงอย่างใดเลยนะเจ้าเนาะเพราะว่าเป็นเป็นสมุนไพรเจ้า ช่วยแก้บิดจากแบคทีเรียนี่ก็ฮือใจดอกแห้งนะเจ้ายี่สิบถึงสามสิบดอกนำมาต้มกับน้ำกินเจ้า ใจแก้กรดไหลย้อนนี่ก็ฮือใจใบว่านกาบหอยแครงนะเจ้าแล้วก็ใบเตยสดนะเจ้าเนาะอย่างละเท่าๆกันนำมาต้มกับน้ำจนเดือดนะเจ้า ใจกินตังน้ำวันละสามสี่ครั้งนะเจ้า หรือว่าจะกินทั้งวันนะเจ้ากินตังน้ำไปเลยก็ได้เจ้ากินครั้งละครึ่งแก้ว ผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาเนาะเจ้าเนาะน้ำมะนาวหนึ่งช้อนชาแล้วก็เกลือป่นอีกเล็กน้อยเจ้า แล้วอาการของกรดไหลย้อนก็จะค่อยๆดีขึ้นนะเจ้า หากว่าต้องการจะให้หายขายหัดไอ หายขาดไปเลยนะเจ้าก็ให้กินติดต่อกันเป็นเวลาสามถึงหกเดือนนะเจ้าเนอะแต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวนะเจ้า กินแล้วห้ามนอนอย่างเด็ดขาดเลยเจ้าแล้วก็หลังกินข้าวก็ต้องออกกำลังกายเบาๆด้วยทุกครั้งนะเจ้า ใบและหากนี่ก็ใจในปริมาณที่เยอะก็จะมีสรรพคุณเป็นยาเจ้า เป็นยาไทยนะเจ้าตำรายาจีนนี่ก็จะใช้ดอกของว่านกาบหอยเป็นยาแก้อาการตกเลือดในลำไส้นะเจ้า ใบและดอกนี่ก็ช่วยแก้ปัสสาวะเป็นเลือดในอินโดจีนนี่ก็จะใช้ ต้นนะเจ้ามาต้ม แล้วก็เอาไอเข้าลมแก้ริดสีดวงทวารนะเจ้าหากนำมาใช้เป็นยาบำรุงตับ และก็ม้ามพิการได้เป็นอย่างดีเลยเจ้า ประเทศอินโดประเทศอินเดียนะเจ้า ก็จะใช้ว่านกับหอยผสมกับน้ำมันงาใช้เป็นยาฟอกนะเจ้าแก้ต่อมน้ำเหลืองบวม นี่ก็ ดอกนี่ก็ใช้เป็นยาห้ามเลือดตำรายาแก้โรคผิวหนังผื่นคันอันเกิดจากการทำนานะเจ้าก็คือใช้น้ำคั้นจากว่านกาบหอยนะเจ้ามาทาบริเวณมือและเท้านะเจ้าเนาะแล้วก็ปล่อยแห้งเจ้าแล้วก็ค่อยลงไปทำนานะเจ้าการทาน้ำคั้นจากว่านกาบหอยหนึ่งครั้งนะเจ้าก่อนแล้วก็หลังลงไปทำนาจะช่วยป้องกันมือและเท้าเน่าเปื่อยเจ้า ซึ่งจากการทดสอบ สองพัน รายพบว่าได้ผลดีเจ้า ใบนี่ก็ช่วยแก้อาการฟกช้ำฟกช้ำภายในเนื่องจากพลัดตกจากที่สูงนะเจ้าเนาะหรือเกิดจากการหกล้มฟาดถูกของแข็งนี่ก็ฮื้อใจใบสดสามใบนำมาต้มกับน้ำตาลกรวดเล็กน้อยนะเจ้าใจกินเป็นยานะเจ้า นี่ก็เป็นสรรพคุณของ ว่านกาบหอยนะเจ้า ว่าเป็นมีสรรพคุณแก้รักษาอาการ ของเฮาที่เป็นอยู่นะเจ้านะเจ้าเนาะบางคนเพิ่นก็บ่ชอบกินยาของหมอนะเจ้าก็ลองหันเอาสมุนไพรนี่ไปใช้ไปรักษาไปบำบัดนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายบัวก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ่นักก็น้อยชอบคลิปนี้จะได้ก็ช่วยกดได้ติดตามให้ยายบัวด้วยเจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีมีสุขกู้คู่กู้คนเจ้า